นี่คือโรงสีนี่คือข้างบ้านครับข้างบ้านไม่ได้ไร้ข้างบ้านไม่ได้ไร้ นี่บ้านเยทิจ์จากบ้านเยทิ์บ้านอย่างนี้สร้างมายี่สิบในเนื้อที่ก้าไล่จ้ะในเนื้อที่ก้าไร่ก็ทำกันยี่สิบกว่าปีแล,ล้วแต่ทาสีแดงตลอดเวลาเสร็จ พอเพียงเกษตรผสมผสานมีทุกอย่างค่ะเด่นมากจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงสระน้ำคางบอ่อป่านี่คอกงัวจา้าคอกงัวเด้อเสร็จพอเพียงเกษตรผสมผสานมีทุกอย่างค่ะ เลงเป็ดเลี้ยงบ้านไม่ได้ไรออกหมดแล้วจ้านี่คอกเป็ดขอกไก่นี่ยุงข้าวยุงข้าวนี่คือลงสีเอาไว้สีอันนี้ขอกไกน่นี่ขอกเป็ดคอกไก่ปล่อยออกเบิดแล้ว ลอยออกในเนื้อที่เก้าไล่จ้ะในเนื้อที่เก้าไร่ก็ทำกับนี่บ้านเยทิปจ้ะบ้านเยทิบ์บ้านอย่างนี้สร้างมายี่สิบอันนี้ก็ไว้ทำนา ไปทำนาปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นไปทำไก่ฟังโ้นผุ่นกับปลูกห้าเห็นบ่คะปลูกห้าต้นกระถินนลงทำให้ความร่มรื่นกระถินนลงตรงนั้นปลูกหญ้าปลูกหญ้าไว้ให้วัวเด็ดผสมผสานเนาะ มีคอกวัวเนี่ยคอกงัวปล่อยงัวออกเบิดแล้ว <c oughs> บรรยากาศเป็นยังไงคะบรรยากาศลมลื่นบอ่อยแก่แล้วนะอ้หนูอวเยๆกแต่ว่าเราานนเสร็จพอเพียงเศษผสมผสานมีทุกอย่างค่ะเหมนมากจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยข้าว ลํำให้เป็ดให้ไก่นี่คือโรงสีนี่คือข้างบ้านไก่ฟังโซนพุ่นกับปลูกหญ่าเห็นบ่มคะปลูกหญ่าต้นกะถิน้่นลงข้างบ้านไม่ได้ไร้

ทางบอ่อป่านี่คอกงัวจ้าคอกงัวดเด้อดออกหมดแล้วจ้าหนึ่งขอกเป็ดขอกไก่อกหนึ่งคอกไก่คอกไก่จ้านี่คือลงสีนะนี่บ้านเยทิปจ้าบ้านเยทิปบ้านอย่างนี้สร้างมายี่สิบ ออกหมดแล้วจ้านี่คอกเป็ดคอไก่อันนี้คอกไก่นี่คอเป็ดคอไก่ปล่อยออกเบิดแล้วปล่อยออกอันนี้คอกไก่นี่คอกเป็ดคอไก่ปล่อยออกเบิดแล้วปล่อยเสร็จพอเพียง เกษผสมผสานมีทุกอย่างค่ะแตนมากจะเป็นเลี้ยงเป็ดเยอะขอของงัวตอนนี้มาเที่ยวสุรินทจ้ามาเที่ยวสุรินกระสัมยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่ทาสีแดงตลอดเวลาอันนี้ก็ไว้ทํานาไว้ทํานาปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นไว้ทําออกมดแล้วจ้าหนึ่งขอบเกตขออไกลอันนี้ก็ไว้ทํานาไว้ทํานา ปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นไว้ทําอันนี้ขอ,อกไก่นี่ขอ,อกเป็ดขอ,อกไก่ปล่อยออกเบิดแล้วปล่อยออกอ,อัหนึ่งขอ,อกไก่ พ่อไก่จ้านี่คือลงสีนะนี่ยุงข้าวยุงข้าวนี่คือลงสีเอาไว้สีไก่ฟังส้นุ่นกับปูกหญ้าเห็นไหมคะปลูกหญ้าต้นกระถินน่นลง ออกหมดแล้วจ้าหนึ่งขออเผ็ดขออไกลเสร็จพอเพียงกระเระสาษตรผสมผสานมีทุกอย่างค่ะส่วนมากจะเป็นเลี้ยงเผ็ดเลี้ยงนี่ยุงข้าวยุงข้าวนี่คือลงสีเอาไว้สี นี่ยุงข้าวยุงข้าวนี่คือลงสีเอาไว้เสเ,เสร็จพอเพียงกระเกษตรผสมผสา,านมีทุกอย่างค่ะเห็นมากจะเป็นเลี้ยงเป็ดเียออกหมดแล้วจ้าหนี่งคอเป็ดคอกไก่ยี่สิบกว่าปีแล้วแต่ทาสีแดงตลอดเวลา ทำให้ความร่มลืน่นกระถินนะลงตรงนั้นปลูกหญ้าปลูกหญ้าไว้ให้วัวในเนื้อที่ก้าไล่จ้ะในเนื้อที่ก้าไร่ก็ทำกระนี่บ้านเยทิปจ้ะบ้านเยทิบบ้านอย่างนี้สร้างมายี่สิบ ไม่รู้เขาว่าอะไรหรือเปล่าอย่าไปจับ,บ,จบกินไปแล้วเหรอยังไม่กินกม็มันมีหลอดข้าวทลำให้เป็ดให้ไก่นี่คือโรงสีนี่คือข้างบ้านทำให้ความร่มลืน่นกระถินนะลงตรงนั้นปลูกหญ้าปลูกหญ้าไว้ให้วัวอันนี้ก็ไว้ทำนา ไปทำนาปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นไปทำ้าปลูกไว้ใหง้าย่าอันนี้ก็ไว้ทำนาไปทำนาปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นไปทำเกี่ยวข้าวทำลำให้เป็ดให้ไก่นี่คือโรงสี นี่คือข้างบ้านไก่ฟังโซนผุ่นกับปลูกห้าเห็นไหมคะปลูกห้าต้นกระถินนนล,ลงอันนี้ขอกไก่นี่ขอกเป็ดขอกไก่ปล่อยออกเบิดแล้ว